เทสได้ประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับ น้ำก็เริ่มซึมลงแล้ว ก็เลยให้ปล่อยน้ำออกเลย
อ่านี่เขาก็เจอกระเบื้อง เสียงไม่เหมือนชาวบ้านแล้วแผ่นหนึ่ง อัสสลามุอะลัยกุมครับผมทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราสองคนจะไปตรวจบ้านนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับที่เราหายไปพักใหญ่ๆเนี่ยก็คือเราไปวุ่นวายเรื่องของการซื้อบ้านอยู่นะครับผมเราก็เลยหายไปพักใหญ่ๆเลยเพจนี้กับบังเนี่ยยังพอมีอัปเดตบ้างแต่เพจพี่บังเนี่ยหายไปเลยเพราะว่าเพจพี่บังเนี่ยอ่ามันต้องอาศัยการใช้ข้อมูลนะแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาทำข้อมูลมากก็เลยหายต่อมไปเลยตอนนี้เราก็ได้บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราซื้อบ้านกันที่แถวหนองจอกนะครับผมสาเหตุที่มาแถวนี้ถ้าตีร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหนีรถติดที่รามห้าสาม <laughs> ลีนาขับรถที่บนทุกทีเลยรถติดที่รามห้าสามเนี่ยเราอ่าหนีรถติดสักสิบเปอร์เซ็นต์อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เลือกหนองจอกก็เพราะว่าหนองจอกของอร่อยเยอะนะครับก็มันก็ตรงกับเพจเราด้วยเนาะที่เป็นเพจอ่ารีวิวอาหารของตัวใช่ไหม
อืมมุสลิมเยอะอ่ะมัน
เออ ใช่มุสลิมเยอะด้วยอาหารเยอะด้วยของอร่อยเพียบด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะไปตรวจบ้านกันนะครับเราจ้างบริษัทตรวจบ้านไว้เดี๋ยวจะไปให้ดูว่าการตรวจบ้านเนี่ยตรวจยังไงและเขาใช้เครื่องมืออะไรบ้างแล้วตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้คนตรวจบ้านเขามาอย่างว่าตัว
สบายใจ ไม่แน่ใจไม่รู้
เออน่าจะยังไม่มามั้ง
แต่นัดเก้าโมงแหละ
เดี๋ยวพาไปดูบ้านโล่งๆคร่าวๆก่อนดีกว่าเนาะหน้ากว้างตรงนี้นะครับผม ห้าจุดเจ็ด เมตรนะจอดรถได้สองคันแต่ว่าเราจะจอดคันเดียวมุมด้านนู้นนะเราว่าเราจะทำเป็นอาที่เอาไว้นั่งกินนั่งอะไรสักอย่างนั่งเล่นพวกนี้นะครับด้านในก็จะประมาณนี้นะครับผมโซนตรงนี้เนี่ยเราจะทำเป็นโซนที่วางทีวีแล้วตรงนี้เราจะใช้วางโซฟานะครับจากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยประมาณสองร้อยสี่สิบที่นี่นะครับจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของแล้วก็ห้องนี้นะครับผมจะทำเป็นห้องของอ่าพี่บังนะเวลาพูดเวลาคุยหรือว่าเวลาอะไรก็คือเราจะถ่ายกันที่ห้องนี้เออเวลาทำคลิปในห้องเก็บของนะก็คือจะกว้างมากนี่มีไฟด้วยเปิดไฟตรงนี้
ทำคลิป เข้าไปเดี๋ยว
เนี่ยห้องเก็บของเออเอออ้าวอ้าวเขาปิดตรงนี้อ่ะ
อ้าว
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 ตอนนั้นมันยังมีใต้บันไดอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยไอ้บ้านตัวอย่างที่เราไปดูอ่ะมันจะมีใต้บันไดอยู่ตรงนี้ด้วย
แต่จริงๆอ่ะเราก็ใช้แค่นี้ค่ะมันสอดนุ่นไม่ไหว
แล้วแต่เขาอยากได้ด้านในด้วย
แต่อีกอย่างอีกอย่างนึงอ่ะเนี่ยดูดิมันน่าจะทำเพราะเนี่ยมันแข็งแรงมาก
ไหน อ๋อเหรอ
ปูนเออเลยน่าจะบกปูนไปเลยเนี่ย
อ๋อบกปูนไปเลยเหรอ ปลั๊กไฟนี่คือมีรอบบ้านเลยนะแล้วก็นี่นี่นี่ปลั๊กอันนี้เขาก็จะให้จะเป็น smart switch นะครับ ให้เอาไว้เปิดปิดไฟ ให้ ระบบสัมผัสตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวพัง
และอีกหนึ่งอย่างนะที่ผมชอบมากห้องน้ำติดพัดลม ขอชอบเลยห้องน้ำติดพัดลม นี่ห้องน้ำติดพัดลมอ่ะอย่างชอบอ่ะเขาก็มีกั้นอันนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะนี่กั้นไอตัวที่อาบน้ำเรียบร้อยเลย
มีกั้นให้ด้วย
อันนี้เราก็เหลือแค่ซื้อที่เครื่องทำน้ำอุ่นมาติดซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นมาติดเผื่อใครจะอาบน้ำด้านล่าง
นี่มีก๊อกอาบน้ำละหมาดด้วย
นี่มีก๊อกอาบน้ำละหมาดด้วย อันนี้จะเป็นครัวเล็กที่เขาทำไว้ให้นะครับผมแต่ว่าหลักๆเราจะไม่ใช้ตรงนี้หลักๆเราจะใช้ด้านหลังตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการต่อเติมขึ้นมาเป็นครัวนะครับสำหรับเพจนิกับบังนะจะเป็นซีรีส์ใหม่ของลีนานะครับ
ไม่รู้จะทำได้หรอ
เออมาทำตามลีนากันค่ะ
ชอบบันไดที่นี่มากคือมันแข็งแรงมากมันไม่โป่งปังอ่ะมันแบบมันแข็งแรงมากๆเออมันเป็นปูนอ่ะ
อ่า บัน บันไดมันไม่โป่งใช่ไหมล่ะ บันไดมันเป็นปูนแบบไอ้นี่เลยนะมันไม่โป่งนี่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 เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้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  เฮ้ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นอ่า gallery art นะครับแปะรูปหนึ่ง สอง สามด้านบนจะมีทั้งหมดสามห้องนะครับอันนี้จะเป็นห้องใหญ่จะเป็น master bedroom นะครับเราก็จะวางเตียงตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า
อันนี้ walking อะไร walk walk
ระเบียง walk in closet
เออ
ตรงนี้เราจะทำเป็น walk in closet นะครับวางตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งอยู่ด้านหลังแล้วตรงนี้เราก็จะติดทีวีห้าสิบห้านิ้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับอ๋อลืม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 ในห้องของ Master Bedroom นะครับเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยแล้วก็จะมีอีกสองห้องนะครับอันนี้เราว่าน่าจะเอาเป็นห้องรับแขกเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวเตียงสองชั้นแบบเนี้ยเออจะทำเป็นแบบเนี้ยมันน่าจะนอนได้หนึ่งคนสองคนสามคนกับป้าผมอาผมมาหรือว่าน้องสาวลีนามาป๋าลีนามาเนี่ยก็คือสามารถนอนห้องนี้ได้แล้วก็อันนี้ก็จะเอาไว้เป็นห้องของลูกในอนาคตอินชาอัลลอฮ์ถ้ามีถ้าอัลลอฮ์ให้ก็ขอคนเดียวก่อน
ถ้ามีสองคนก็ห้องนั้นแขกไม่ต้องมานอนก็ให้ลุง
เออให้แขกนอนโซฟาด้านล่างแล้วก็ตรงพื้นนี้นะครับตรงพื้นเนี่ยผมก็ผมผมไม่ชอบลีนาชอบไหม
ก็เรื่อยอยู่ได้อะ
ลีนาได้ลีนาได้แต่ผมไม่ได้เดี๋ยวผมจะใช้ตัวกระเบื้อง เอส พี ซี นะครับผมมาปูแล้วก็ไอตัวบัวเนี่ยเราก็ไม่ชอบเราอยากได้บัวที่เป็นสีขาวแต่โครงการเขาใช้บัวที่เป็นสีน้ำตาลเราไม่ชอบเราก็เลยจะเปลี่ยน เป็นพื้น เอส พี ซี แล้วก็ให้เขาติดบัวสีขาวให้ด้วยเลยอันนี้เราก็ไม่ชอบแต่ว่าอันนี้เราต้อง เดี๋ยวเรามาทาสีกันเองทุกอย่างดีหมดเหลือแค่ไอ้ตรงระเบียงเนี่ยรู้สึกว่ามันมันแคบไปหน่อย <laughs> มันอยู่แค่นี้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกพอพอที่จะแขวนผ้าแขวนอะไรได้หน่อยนึงเนาะ
แผนพ่อขนู
เออทั้งหมดคร่าวๆก็มีประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเขาตรวจบ้านว่าเขาจะมีรายละเอียดตรวจอะไรยังไงบ้างแล้วจะมีกี่จุดตัวว่าสักกี่จุดเท่าที่เขาเดินมาดูอ่ะยังมองไม่เห็นว่ามันจะมีตรงไหนเลยนะ
แต่จริงๆอ่ะเรามองไม่เห็นเพราะเราไม่รู้เพราะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
เออต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามานะ
เออ บางทีอ่ะเรามองด้วยตาเปล่าไม่ได้ไงบางทีแบบพวกน้ำซึมเพดานหรือไฟหรืออะไรเงี้ยนะ
ใช่ นี่ถ้าสมมติเรา ไม่จ้างช่างแล้วก็ให้มาเดินดูอย่างเดียวคือเอาเลย
เออใช่
เออ <laughs> เพราะว่ามันมันดูสวยอยู่แล้วไง
แต่มันจะแบบเสียสิทธิ์อ่ะก่อนรับมอบเราต้องให้มันแบบโอเคอ่ะ
อืม บริษัทที่เราจ้างมาเท่าไหร่นะห้าพันห้า
ห้าพันสามร้อยห้าสิบเออวงโป
ห้าพันสามร้อยห้าสิบอืมห้าพันสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะทำงานยังไงบ้างแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็ทั้งหมดที่จะต้องแก้ไขอ่ะมีกี่จุดจะคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูถ้าสมมติเขาปุ๊บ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 มาตรวจแก้ไขแค่สองจุดเนี่ยไม่คุ้มนะ แล้วตอนนี้บริษัทตรวจบ้านที่เราจ้างมาเขาก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นบริษัทที่ลีนาหามานะครับ
สวัสดีค่ะ
ราคาค่าจ้างตรวจของทาวน์โฮมก็จะอยู่ที่ห้าพัน ห้าพันสาม
ห้าพันสามร้อยห้าสิบ
ห้าพันสามร้อยห้าสิบบาทเมื่อกี้ผมเดินดูคร่าวๆผมบอกว่าตอนแรกอะมองมองไม่เห็นใช่ไหมว่ามีอะไรต้องแก้อันนี้ผมเห็นหน้าประตูแล้วดูมันไม่มีไอตัวที่เอาไว้ค้ำอันนี้อันนี้
ไม่ล็อกเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้เหมือนกันใช่ไหมอันนี้คือต้องแก้ใช่ไหม
จะต้องเจาะรูลงก่อน
เอออ่าเห็นว่าผมเป็นได้ว่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำงานแทนเขาเลย
เป็นอยู่จุดเดียว
<laughs> มันต้องมีรูเจาะลีนาก็บอกเอ้ยมันต้องปูกระเบื้องเขาทำเผื่อไว้ปูกระเบื้องเปล่าผมก็เลยพาไปดูบ้านข้างบ้านข้างมีแต่บ้านเราไม่มี นี่ผมเจอแล้วหนึ่งจุดเนี่ยผมทำงานแทนเขาได้แล้วเนี่ยพอมาถึงปุ๊บเขาก็จะทำงานเลยระหว่างที่เรารอโฟร์แมนของเราอุปกรณ์ก็อันนี้น่าจะเป็นบันไดแล้วก็สายฉีดน้ำอุปกรณ์ครบครัน อันดับแรกเขาก็ดูกระเบื้องก่อนเลยตีโป๊ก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  กระดาษสีน้ำเงินอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นสติกเกอร์ครับเพื่อว่าถ้าจะให้แก้ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเป็น แปะเป็นจุดไว้ให้แก้ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เขาก็จะไล่เคาะกระเบื้องทีละแผ่นนะครับกระเบื้องไหนสุกแล้วเขาก็จะปอกกินได้เลย <laughs> จะดูว่ากระเบื้องมันมีโป่งมีอะไรหรือเปล่า
เออแบบ ให้เขาฟังเสียง
อันนี้ระหว่างที่พี่ด้านหน้านะครับเขาเคาะกระเบื้องอยู่พี่ด้านหลังเขาก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อย มาดูโซน ขังน้ำ
อืมดังป๊อกป๊อกป๊อก
อ่านี่เขาก็เจอกระเบื้อง เสียงไม่เหมือนชาวบ้านแล้วแผ่นหนึ่ง อ่าพอเจอว่าจุดเนี่ยต้องแก้นะเขาก็จะแปะสติกเกอร์สีน้ำเงินนะครับเพื่อ mark ว่าตรงนี้ต้องแก้
อันนี้ก็คือเป็นกระเบื้องร่อนครับอันนี้
เป็นกระเบื้องร่อน
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
เห็นไหมเหมือนที่เขาบอกเมื่อกี้เลยถ้าให้เขาดูเขาเซ็นรับบ้านแล้วเนี่ย
ดีแล้วให้เขามาดูอะ
เขาก็จะเคาะไปเรื่อยๆนะครับกระเบื้องมีกี่แผ่นก็จะเคาะหมดเลย แล้วก็อันนี้น้องอีกคนเขาก็ดู ห้องน้ำนะครับเริ่มดูห้องน้ำชั้นบนอันนี้เดี๋ยวเขาจะขังน้ำการขังน้ำเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆก็เลยต้องขึ้นมาขังก่อนอ่าก็เจอกระเบื้องไปแล้วหนึ่งแผ่น เคาะโป๊ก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  อ่าอันนี้เจออีกหนึ่งจุดเสียงมันจะต่างกันถ้าอันไหนแน่ๆมันจะปึ๊ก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 ถ้ามันไม่แน่มันจะป๊อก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 
ปองปองมันโปงโปง
<laughs> อ่านี่เจออีกแล้วเสียงดังป๊อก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 อันนี้ก็จะเป็นโฟร์แมนแล้วก็วิศวกรของโครงการนะครับเขาก็จะทำงานด้วยกันอันนี้ตอนนี้เขาก็ให้เราตรวจก่อนแล้วก็พอตรวจเสร็จก็เดี๋ยวจะคุยรายละเอียดอะไรยังไงใช่ไหมครับพวกนี้
ครับผมก็มีรายการตรงไหนที่ยังเอ่อมีติดหล่นยังไงตกหล่นยังไงก็เดี๋ยวเราแก้ไขให้
อ๋อโอเคเดี๋ยวก่อนผมเข้าอยู่ผมต้องหาทางไล่จิ้งจกออกจากบ้านก่อนนะครับ
นะครับ
เราเจอหลักฐานในการอาศัยนะครับโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากเรานะครับ ต้องฟ้องศาลไล่ออกจากบ้านขับไล่ ตรงเนี้ยมันเป็นรูๆมันไม่มีน็อตแต่ว่าตรงเนี้ยมีเออเขาก็ช่วยดูให้ก็คือให้ใส่น็อตเพิ่ม
นี่อันนี้เรื่องความสวยงามนะคะสีเก็บสี
คนหนึ่งก็คือจะอยู่ด้านหน้าไอ้ตรงที่เป็นลานจอดรถนะครับอีกคนหนึ่งก็คือจะอยู่ชั้นล่างและอีกคนก็คือจะอยู่ชั้นบนตอนนี้ห้องน้ำชั้นบนเขาก็ขังน้ำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สีชมพูชมพูก็คือดินน้ำมันนะเขาใช้อุดขังน้ำและตอนนี้นะครับความอ้าวของอากาศก็ไม่ไหวนะครับมาหลบในรถส่วน บริษัทก็ทำงานต่อไปนะครับอันนี้น่าจะกำลังที่จะเตรียมดูว่าน้ำจะรั่วหรือเปล่า
น้ำซึมไปใน
เออน้ำจะซึมน้ำจะซึม
หน้าต่างประตู
น้ำจะซึมไปในหน้าต่าง
หรือเปล่าเวลาน้ำฝนตก
เออน้ำจะซึมไปในหน้าต่างในประตูหรือเปล่าตอนนี้ก็ เตรียมสายยางกำลังฉีดอันเนี้ยฉีดขึ้นแล้วอ่า เขาก็จะดูนะครับอันนี้ถ้าเรามาตรวจเองเราคงไม่ได้ดูละเอียดขนาดเนี้ยอันนี้จากที่ถามตอนแรกไว้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าตอนนี้ก็เกินสองจุดแล้วแสดงว่าคุ้มนะมาดูเองไม่มีปัญหานะครับแต่เดี๋ยวดูผู้เชี่ยวชาญดูพี่เขาอ่ะพี่จัดเต็มเลย
นี่ครับผมก็จะขังน้ำ test ระเบียงอะครับหน้าบ้านนี่พอ test ได้ประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับน้ำก็เริ่มซึมลงแล้วก็เลยให้ปล่อยน้ำออกเลย
อันนี้คือหนักเลยใช่ไหมไม่ถึงชั่วโมงแต่ว่าน้ำซึมขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีจุดไหนอีกบ้างนะครับตรงเมื่อกี้ที่บอกผมไป
ก็คือจะเป็นท่อครับหลังบ้านเอาไปดู
ท่อหลังบ้าน รู้สึกอย่างคุ้มอ่ะห้าพันกว่าบาท
น้ำผมเติมไปแล้วน้ำมันไหลมันไม่ถึงท่อนี้ ไม่ถึงท่อนี้
ไม่ถึงท่อนี้
ใช่ครับน้ำมันน่าจะซึมลงไปเพราะว่าด้านด้านล่างเนี่ยบ่อเขายังไม่ได้ฉาบแต่ง
อืม
ครับผมในกรณีนี้ที่ยังไม่ได้ฉาบแต่งเนี่ยครับ เราเติมน้ำไปเหมือนน้ำมันจะซึม ใช่ครับอันนี้เขาต้องให้เขาแก้ไข เดี๋ยวให้เขาลีนนะครับ เทลีนก้นบ่อแต่ก่อนหน้านั้นเราจะให้เขาเคลียร์เศษปูนทำความสะอาดภายในบ่อออกก่อน ครับผมแล้วก็ฉาบแต่งตรงนี้ที่ว่าเป็นอิฐ
อืม
ผมให้ผิวมันเป็นประมาณนี้แล้วก็เกาแต่งรอบท่อให้มันเรียบร้อยครับ
อืม อืมอันนี้ถ้ามันจะมีปัญหาอะไรในอนาคตไหมถ้ามันซึมด้านล่างอย่างเดียว
ก็คือบ่ออาจจะทรุดได้ครับ
บ่ออาจจะทรุดได้โอ้ปัญหางานช้างเลย
ใช่ครับ บางโครงการเขาจะเป็นบ่อ เป็นบ่อดักไขมัน
อืม
แต่อันนี้เขาจะเป็นถัง ใช่ครับก็คือต่อจากตัวซิงค์เลย
อืม
ก็จะมีตะกร้า อันนี้ก็ไว้ดักเศษไขมัน ครับผมถ้าเกิดสมมติมีเศษไขมันนี้เราก็ถอดแล้วก็ไปเททิ้งได้
อืม อ๋อ
ครับผมอันนี้เดี๋ยวภายในก็เดี๋ยวให้เขาทำความสะอาดให้ใหม่ ครับผม
อ๋อนี่ไงเป็นคราบเต็มเลย
ใช่ครับ
แล้วไม่ได้แต่เมื่อกี้เท่านั้นนะนี่ในท่อนี้ด้วยก็ต้องแก้ไขในท่อก็ต้องแก้ ในท่อนี้ก็ต้องแก้
ใช่น้ำมันไม่ไหลนิ่งเลย
เออแต่อันเนี้ยโอ้โหหนักของจริง นี่ ที่พาดูเมื่อกี้นี่รอยรั่วเด่นๆชัดๆเลยอันนี้อุปกรณ์จิ้มผนัง เดี๋ยวพาไปดูเขาทำ
ถ้าเกิดผนังมันชื้นนะมันจะขึ้นประมาณ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับแต่นี้ก็ถือว่าไม่ได้ถือว่าชื้นอะไร
อืม อืมความละเอียดของที่นี่นะครับนี่นะสีด่างเก็บสีผนัง สีด่างเก็บทั้งผืนเลย เก็บสีผนังใหม่ทั้งผืน
รอระวังเดินโดน
เก็บสีผนังใหม่ทั้งผืนด้านล่างตรงนี้แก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 ้ โคตรคุ้มอ่ะ <laughs> รู้สึกอย่างคุ้มอ่ะห้าพันกว่าบาทคือมันเป็นจุดที่แบบ เราไม่รู้ว่ามันต้องแก้เออกระเบื้องเป็นรอยเลอะสี เก็บสีบัวรอบห้องพวกเสียงบานพับเสียงอะไรเวลาดูเดอะช็อคอะ <laughs> นี่ สีด่างเก็บ โหแปะแปะรอบบ้านอะดู สีด่างแก้จุด
สติกเกอร์หายอ่ะ
อืมเวลา
อุ้ยเต็มแล้ว
โห ยังกับกับระเบิด โห เอาอะไรมาไม่คุ้มห้าพันกว่าบาทเนี่ย ดูดิเขาเช็คให้หมดเลย ดูหูเก็บสีโอ้ สุดยอด เก็บสีราวบันไดเนี่ยแปะหมดขอบไฟอะไรราวอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาดูให้หมดเลย พวกระบบไฟอะไรอ่ะเขาก็จะเช็คให้เราด้วยนะว่ามันตัดหรือเปล่าเวลาแบบไฟรั่วไฟช็อตไฟดูดอะไรเราเนี่ยเขาก็จะตัดให้เลยอันนี้พวกกระเบื้องที่แปะไว้ก็คือจะต้องรื้อแล้วก็ทำใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าเกิดในกรณีที่ว่ามันร่อนตรงกลางมันร่อนเยอะครับ
อ๋อ
ก็ต้องทำการรื้อครับ
โอ้นี่ดูดิ
แต่เกิดสมมติร่อนตามมุมอย่างเงี้ยก็ขีด
อืมแค่ขอบบันไดอ่ะแบบว่าเนี่ยขอบบินเนี่ยคือเขาเก็บรายละเอียดให้หมดเขาดู
ขีด
ดูแบบเนี้ยบดูเหมือนบ้านตัวเองเลยนะพี่นะ นี่รอยน้ำมันก็จะขึ้นเป็นสี
อ๋อขึ้นเป็นสีอะเหรอ
สีฟ้า รอยน้ำจะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่เนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีฟ้านะลายน้ำอ่ะเราจ้างมา ห้าพันห้าร้อย บาทเนี่ยก็คือจะรวมถึงการบินโดรนด้วยนะครับการบินโดรนเนี่ยเขาก็คือจะบินดูหลังคาให้เรานะครับผมว่ามันมีแตกไหมมีหักไหมบินไหมหรือว่ามีรอยรั่วอะไรหรือเปล่านี่จะเป็นการใช้โดรนดูด้านบนเลยนะครับนี่ ตอนนี้บริษัทที่เราจ้างมาเขาก็ตรวจบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีการประสานงานระหว่างคนที่เป็นโฟร์แมนของทางหมู่บ้านที่เรามาซื้อนะครับผมกับ วิศวกรเขาก็จะมาสรุปงานกันว่ามีอะไรยังไงตรงไหนบ้าง
แล้วก็ส่วนต่อไปครับก็จะก็จะเป็นเรื่องพื้น อันนี้ช่างพื้นกระเบื้องก็ร่อนค่อนข้างเยอะที่ผมแปะรูปบวกก็คือว่ามันเป็นกระเบื้องร่อน
ครับ
ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรอยเดี๋ยวฝากช่างลบให้หน่อยพยายามอย่าลบแล้วก็ พวกคราบเลอะแล้วก็พวกที่ผมแปะสติ๊กเกอร์บวกก็คือว่าร่อน
ส่วนงานผนังนะครับ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นสีด่างรอบบ้านเลย ผมจะแปะไว้เป็นจุดให้แล้ว แล้วก็พวกนะผมฝากเก็บทำความสะอาดหน่อยเพราะว่าสีมันเลอะพวกกรอบหน้ากากอันนี้เดี๋ยวต้องเคลือบหลังเสร็จงานอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวใช่ครับเดี๋ยวต้องแก้สีใหม่ด้วย
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวผมฝากเดี๋ยวผมลงรายการไว้ให้แล้วกัน แล้วก็
ครับ
ฝากเก็บพวกซิลิโคน แล้วก็พวกใต้ top บันไดครับที่มันจะมีรอยร้าว พวกขอบบันได ลูกตั้งลูกนอน พวกซิลิโคน ส่วนพวกที่ผมแปะไว้รอบนี้จะเป็นเหมือนกันขอบเฟรมให้หน่อย เก็บสีพวกขอบเฟรมซิลิโคนใหม่ แล้วก็หน้ากากเหมือนเดิมเลยครับเรือสี แล้วก็ไอ้พวกที่มันเป็นช่องว่างตรงนี้
โอเค
ผมฝากยิงซิลิโคน
เดี๋ยวใช้เป็น
ไม่งั้นก็เก็บ
skim skim เช็ด
เก็บได้ โอเคครับ
แล้วก็ อาร์ ซี ดี อาร์ ซี ดี ตัดก็คือว่าจะมีเขามีให้ลูกค้าชั้นหนึ่งชั้นสองมีทั้งมีทั้งสองชั้นอันนี้ผมลอง test แล้ว
โอเค
ก็คือว่าชั้นหนึ่งชั้นสองเต้ารับครับก็อันนี้ก็ตัดตามปกติถ้าเกิดไฟลัดวงจรเนี้ยก็เต้ารับชั้นหนึ่งแล้วก็เต้ารับชั้นสองอันเนี้ยคือมันตัด ครับแล้วก็พวกแสงสว่างชั้นหนึ่งชั้นสองอันเนี้ยผมก็ลอง test ให้ลูกค้าลองเปิดดูอะไรนี้ก็แสงสว่างทางบ้านก็คือว่าใช้งานได้ปกติเต้ารับก็ชั้นหนึ่งชั้นสองก็ใช้ได้ปกติก็คือว่าชั้นหนึ่งชั้นสองพวกระบบไฟเนี้ยไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ใต้หลังคาใต้ฝ้าอันนี้ผมลองขึ้นไปดูใต้หลังคาให้ลูกค้าแล้วบล็อกไฟอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยครับแล้วก็พวกสายไฟท่อเฟกอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วก็ข้างบนไม่มีคราบน้ำนะครับแล้วก็พวกฉนวน กันความร้อนอันเนี้ยก็ไม่มีฉีกขาด ข้างบนก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยครับที่ผมขึ้นไปข้างบนไป อันเนี้ยเดี๋ยวผมถ้า test เรื่องตู้ไฟใต้หลังคาเรื่องระบบไฟกับใต้หลังคาใช่ไหมครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีเป็นไดให้ลูกค้าดูด้วยในการตรวจพวกรอยเลยรอยเข้าเนื้อผมว่าตรงนี้ครับ
รอยเชื่อมอะครับ
อ๋อรอยนี้ใช่ไหม ผมว่าเหมือนเป็นรอยอะรอยเลยพี่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวพี่ลองแบบลบดูก่อนถ้าลบไม่ได้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนให้ลูกค้าหน่อย แล้วก็มันมันเหมือนเลอะละอองสีอะ
อืม
ถ้ามันไม่ได้ก็ขอเปลี่ยนให้ลูกค้าหน่อยพี่
อืม
ครับ แล้วก็ส่วนประตูเดี๋ยวผมฝากพี่ดูบานพับให้หน่อย พวกบานพับพวกไอ้ วงกบอะพี่มันจะพวกเลอะสีเก็บสีความเรียบร้อย นี่ครับมัน ผมว่าน่าจะเข้าเนื้อเลย
น่าจะเข้าครับบานข้างบนก็เข้า
เดี๋ยวผมฝากช่างเช็คให้หน่อย
เดี๋ยวให้ช่างเขามาเปลี่ยนให้
ครับ แล้วก็ก็ประมาณเท่านี้ครับแล้วก็มีเดี๋ยวฝากพวกวงกบพวกอะไรงานสี
โอเค slope บ่อน้ำเติมแล้วมันไม่ไปหน้าบ้าน ก็คือเหมือน น้ำมันน่าจะซึมลงก้นบ่อพี่หรือไม่ก็ด้านข้าง
ใช่ครับ น้ำซึมลงก้นบ่อเพราะว่าก้นบ่อตามสเปคโครงการไม่ได้เทลีนไว้
เดี๋ยวผมฝากพี่เการอบท่อทิ้งให้หน่อย มันยังเกาไม่ยังไม่เรียบร้อยพี่พวกน้ำทิ้งอะไรเงี้ยฝากเกา
ตอนนี้พี่จะเทลีนหรือเปล่า ไม่ได้เทใช่ไหมครับ
ไม่ได้เทครับ
แล้วผมจะให้พี่ฉาบแต่งปูนนะครับ
ครับ
ข้างใน ตรงท่อ
เดี๋ยวฝากเป็นพวกเกาอะไรพี่เกาพวกท่อทิ้งอะไรเงี้ย
ถ้าเกาท่อเกาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเกาให้
ครับ
นี่คือผม เติมน้ำมาพี่น้ำมัน slope ลงน้ำมันไม่ถึงเลยไม่ถึงปากท่อเลย
ครับ
น้ำมันไม่ไปบ่อพักหน้าบ้านเลยก็คือน้ำมันก็จะซึมออกไปเรื่อยๆก็คือผมจะต้องค้างรายการไว้พี่เพราะว่าผมเติมน้ำลงบ่อแล้วมัน slope ท่อมันไปหน้าบ้านไม่ได้
ก็เดี๋ยวฝากเกาอะพี่เดี๋ยวผมจะ test เดี๋ยวมา test ใหม่รอบสอง
โอเคครับ
ถ้าผม ถ้าผมว่าถ้าผมว่าถ้าเกาตรงบ่ออะพี่มันก็เดี๋ยวน้ำก็น่าคือตอนนี้น้ำมัน ที่ผมฝากพี่เกากันถ้าเกาเดี๋ยวผมมา test รอบสองดูน้ำลงไปหน้าบ้านเลย
แล้วก็พวกบ่อพี่ก็ฝากเคลียร์เศษปูนเศษอะไรก้นบ่อทำความสะอาดนะพี่ทุกบ่อเลยแล้วเก้ารอยต่อบ่อแล้วเก็บรอบท่อ ผมแล้วก็สีผนังก็กันสีทีโคนรอบขอบเฟรม
โอเค
แล้วก็สีอันนี้พี่ผนังอันเนี้ยผิวมันไม่ค่อยเรียบฝากพี่ขัดแต่งผิวนั่นหน่อย แล้วเป็นพวกสีรอยร้าวสีด่างตามบัวรอยต่อบัวจะเป็นมันจะร้าว แล้วสีข้างบนสีมันก็จะด่างก็จะมีรอยร้าวตามมุมตามผนังนะพี่ มันจะเป็นรอยร้าวลงมา แล้วสีมันก็จะเป็นพวกก็จะมีตรงนี้ที่มันพอง ผิวไม่เรียบ
ครับ
พวกงานสีการสีรอบขอบเฟรมอะพี่แล้วก็รอยร้าวรอยต่อบัว งานภายนอกจะเหมือนข้างหลัง ส่วนรั้วผมฝากพี่กันขอบมุมผนังให้หน่อยที่ว่ามันเลื้อย
โอเคครับ
ก็เก็บสีพวกสีที่มันด่างอะไร ที่มันเป็นรอยร้าวเป็นอะไรที่ผมใส่สติกเกอร์ไว้
แต่ตัวนี้เดี๋ยวลูกค้ารอยร้าวตัวเนี้ยครับถ้าเก็บตอนส่งบ้านเนี่ยมันเก็บได้อยู่แต่พอสักพักไปแล้วอ่ะ มันก็จะร้าวแบบนี้เหมือนเดิมเพราะว่าหนึ่งตามจริงแล้วสเปคโครงการอ่ะมันจะมีจอย
อือฮึ
ครับมันจะมีจอยถึงด้านล่างเพราะว่าตัวคานบ้านกับตัวคานรั้วมันแยกออกจากกัน ครับ ประมาณนี้
ก็เก็บสีกันสี ขอบรอบถังขยะพี่แล้วก็เก็บสีประตูรั้ว
ครับ
บูทฝืดมีเสียงดังแล้วก็ฝากเจาะรูลงกรให้ผมหน่อย
ได้
ส่วนพื้นอันนี้พี่จบงานยังไงพี่จะกิ้งเทคหรือ
ก็เคลียร์ตัวบ้านเคลียร์อะไรทำความสะอาดเสร็จก็เดี๋ยวกิ้งน้ำปูน
โอเคครับแล้วผมจะลงว่ากิ้งน้ำปูนใช่
ก็เอาพวกขี้ปูนแล้วกิ้งน้ำปูน
ได้ครับ แล้วกิ่งก็เลอะสี นี่ผมก็ฝากพี่กันสีรอบวงกบให้หน่อย
ครับ
แล้วก็ทำความสะอาดที่ว่ามันเลอะ ก็ฝากเคลียร์พวกขยะพวกอะไรออกหน่อย
ครับ
ครับ
อันนี้คือว่าผมลองบินโดรนให้ลูกค้าแล้วก็ดูว่าพวกพวกกระเบื้องแตกไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ดูพวกขี้ปูนเกาะเกาะไหมอะไรครับอันนี้ก็พวกหลังคาก็คือเรียบร้อยนะครับอันเนี้ยก็คือไม่มีแตก แล้วก็ไม่มีบิ่นครับข้างบน ถ้าเป็นพวกหลังคาใต้หลังคาอันนี้ก็ค่อนข้างเรียบร้อยครับ นี่ครับหลังคาหลังบ้านก็เรียบร้อยไม่มีบิ่นไม่มีแตกก็ค่อนข้างเรียบร้อยครับ
โครงสร้างกับหลังคาพวกเนี้ยครับเขารับประกันให้โครงการรับประกันห้าปีนะครับ
อืม
ครับส่วนตัวพวกงานสีพวก งานถาปัดพวกเนี้ยหกเดือน ครับ รั่วซึมขอบปีเนียมหกเดือน
ก็คือหลังจากที่แก้รอบสองอะไรเสร็จเรียบร้อยแต่ถ้ามันมีปัญหา
ครับ หลังจากลูกค้าโอน
อ่าภายในหกเดือน
ครับหลัง ใช่ครับถ้ามีปัญหาภายในหกเดือนเงี้ยสมมุติว่าลูกค้าอยู่ไปแล้วมันมีรอยร้าวรอยอะไรเงี้ยเดี๋ยวลูกค้ามันจะมี ไอ้ใบที่ว่า ออกมาให้เก็บประกันหกเดือนครับไปอยู่ครบหกเดือนอะ เดี๋ยวทางเซลล์ทางในออฟฟิศเขาจะออกมาให้แล้วลูกค้าก็ลงเป็นรายละเอียดว่ามีจุดไหนของตัวบ้านอยู่ไปแล้วมีจุดไหนตรงตัวบ้านมีปัญหา ครับก็ลูกค้าก็เขียนเป็นรายการมา
อืม
เดี๋ยวช่างเขาจะนัดคิวเข้ามาเก็บให้
สรุปในคลิปนี้นะครับผมที่เราจ้างมาเนี่ย ห้าพันห้าร้อย บาทมาตรวจบ้านเนี่ยก็คือจะตรวจได้ทั้งหมดสองครั้งนะไม่ได้ครั้งเดียว ห้าพันห้าร้อย เอ้ย ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย
ห้าพันสาม
ห้าพันสามร้อย ก็คือจะตรวจทั้งหมดสองรอบนะครับผมอันนี้ก็คือรอบแรกเขาก็จะมีการมาตรวจมาคุยรายละเอียดกับโฟร์แมนแล้วเขาก็จะมีการสรุปว่าจะต้องทำอะไรยังไงอย่างพวกปัญหาใหญ่ๆอย่างพวกกระจงกระจกที่มันแบบว่าเข้านงเข้าเนื้อเนี่ยพี่โฟร์แมนเขาก็จะเปลี่ยนให้เออแล้วเดี๋ยวจะมี report มาส่งให้เราว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างพวกนี้อันนี้จากที่เดินดูเขาก็ประสานงานกันเป็นอย่างดีนะทั้งทางฝั่งของโครงการแล้วก็บริษัทที่เรานั้นจ้างมาก็เดี๋ยว
มาดู before after
เดี๋ยวแค่นี้แหละ เออเดี๋ยวมันดู before after คลิปหน้า
มาดู โอเคค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันรอบสองที่เขามาตรวจนะครับว่าแก้ไปแบบตรงไหนอะไรยังไง
ได้
ไป